เฟอร์น็อกครับผม เฟอร์น็อกสิบผสมก็หนึ่งซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตรนี่นะครับผมน้ำหนึ่งลิตรแล้วก็ใช้
Okay.
syringe นะครับผม ดูดขึ้นมาครับประมาณหนึ่งซีซีนะครับผมตัวยาข้นมากครับผม บีบอย่างนี้เลยครับผมบีบอย่างนี้เลยนะครับ สวัสดีครับผมมันแฮง channel นะครับวันนี้จะมากำจัดหมัดนะครับ
Okay.
ตัวนี้นะครับมานำเสนอนะครับผม เป็นผลิตภัณฑ์เป็นยาที่ดีมากเลยนะครับผมใช้ฉีดพ่นนะครับลงพื้นแล้วเนี่ยนะครับหมัดตายเรียบเลยครับผม ผสมน้ำแล้วก็ฉีดนะครับฉีดไปได้วันหนึ่งแล้วแหละนะครับปรากฏว่าตายครับผมใช้ได้จริงครับผมใช้งานแบบมีประสิทธิภาพเลยนะครับ
Okay.
วันนี้ผมก็จะมาฉีดซ้ำรอบสองนะครับผมก่อนหน้านี้ใช้ปูนขาวนะครับมาโรยนะครับโรย ปรากฏว่าไม่ตายครับผมหมัดไม่ตายนะครับแล้วก็ไปซื้อยานะครับยาที่ว่ากำจัดหมัดหมานะครับที่ว่าใช้ใช้กับหมาใช้กับสัตว์นะใช้โรยตามตัวหมาอะไรเงี้ยผมก็เอามาโรย มันก็ไม่ตายครับผม เพราะว่ามันมันไม่ค่อยแรงครับผมไอยาที่ว่าใช้กับหมานะเพราะว่าถ้ายามันแรงจริงเนี่ยหมามันมันจะต้องแบบ หมามันต้องป่วยแน่นอนอ่ะแต่ว่าอันนี้ผมใช้สำหรับแบบว่า ฉีดกับพื้นเลยนะครับผมแล้วก็ไปเอายาที่ว่าใช้ผสมน้ำอาบให้หมานะครับ ที่ว่ามันเป็นขวดสีสีน้ำตาลนะครับอะไรนะทารัตอะไรนี่แหละผมก็เอามาใช้แล้วก็ไม่ตายครับผม <laughs> ไม่ตาย สุดท้ายมาจบด้วยตัวนี้นะครับผม ตายแน่นอนครับก่อนหน้านี้นะครับเมื่อ สามสี่ วันก่อนนะครับผมฝนมันตกนะครับผม ฝนตกแล้วก็มีหมานะครับหมาอยู่ข้างบ้านนะครับผมมันได้มานอนตรงนี้นะครับผมมันเกานะครับมันคันมันนะครับนะครับผมมันก็มาเกาเกาเกานะแล้วก็มีหมัดนะครับเต็มเลยครับผมออกจากตัวมันนะครับผมแล้วก็ผ่านมาอีก
Okay.
สามสี่ วันนะครับมันก็ฝนตกนะครับมันก็จะเพาะพันธุ์หมัดได้ดีเลยนะครับในช่วงหน้าฝนนะครับมันก็ทำให้หมัดเนี่ยเต็มพื้นเลยครับผม เดินไปไม่ได้เลยนะครับเดินไปปุ๊บหมัดกระโดดเกาะขึ้นขาเลยนะครับเป็นอะไรที่รำคาญมากนะครับกระโดดเกาะแล้วก็คันด้วยนะครับพอตอนที่มันกระโดดเกาะขาปุ๊บเนี่ยมันก็จะดูดเลือดเราเลยครับผมก่อนหน้านี้ได้ใช้ปูนขาวนะครับซื้อมากระสอบหนึ่งนะครับผม ปูนขาวเป็นโดโลไมต์นะครับผมไปดูในเน็ตเขาบอกว่าใช้ตัวนี้นะครับผมผมเอามาโรยแล้วนะครับหมดไปครึ่งกระสอบแล้วนะครับ ไม่ตายครับผมเปลี่ยนแผนมาใช้ตัวนี้ครับนี่ครับผม เฟอร์น็อกครับผม เฟอร์น็อกสิบ ตัวนี้เป็นสารเคมีนะครับผมอันตรายมากนะครับผมตัวนี้
Okay.
หาซื้อได้ที่ตามร้านขายปุ๋ยทั่วไปนะครับผม ตามบ้านนะครับหาซื้อได้ตัวนี้ผมซื้อมาในราคาหกสิบห้าบาทนะครับเออใน Lazada ก็มีขายเหมือนกันนะครับผมก็จะเป็นยี่ห้อมูริดอนนะครับผมมูริดอนไม่ใช่ฟูริดอนนะครับเป็นมูริดอนนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์การซื้อนะครับไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับนะครับผมตัวยาก็เหมือนกันนะครับผมหลักการทำงานการใช้ก็เหมือนกันเลยนะครับประโยชน์นะครับใช้ป้องกันและกำจัดแมลงบินและแมลงคานเช่น
Okay.
แมลงวันยุงแมลงสาบมด ในโรงเรือนและโรงฆ่าสัตว์นะครับวิธีใช้นะครับก็ ผสมน้ำนะครับหนึ่งซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตรนะครับผมผสมน้ำเปล่านะครับผม แล้วก็เขย่าเขย่าแล้วก็ไปฉีดพ่นได้เลยนะครับ ตัวนี้แล้วก็ใช้ผสมกับ น้ำมันดีเซลก็ได้นะครับผมพ่นยุงนะครับฉีดพ่นยุงใส่เครื่องพ่นนะครับเป็นเครื่องพ่นควันนะครับตัวนี้เป็นสารเคมีที่ค่อนข้างจะอันตรายนิดนึงนะเวลาใช้นี่ก็ต้อง safety ให้ดีด้วยนะครับผม แล้วก็ศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนใช้งานนะครับผมการผสมก็หนึ่งซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตรนี่นะครับผมน้ำหนึ่งลิตรเราผมก็จะใช้ขวดโค้กนะครับเจาะ
Okay.
เจาะฝานะครับเป็นรูอย่างนี้นะครับผมจะใช้ฉีดพ่น อันนี้ก็ประมาณหนึ่งลิตรนะครับผมก็จะใส่น้ำประมาณนี้นะครับนะครับผม หนึ่งลิตรก่อนที่เราจะผสมยานะครับเราต้องใส่ถุงมือด้วยด้วยนะครับผมเพื่อป้องกันนะครับใส่ถุงมือด้วยแล้วก็ใส่ นะครับใส่แมสด้วยแล้วก็ใส่ชุดคลุมนะครับแขนยาวนะครับแล้วก็กางเกงขายาวนะครับแล้วก็รองเท้าบูทนะครับคลุมให้เสร็จสรรพเรียบร้อยเลยนะครับผม แต่เนื่องด้วยวันนี้ผม ไม่มีชุดคลุมนะครับผมก็จะทำแบบนี้ให้ดูเลยนะนะครับผมแต่สำหรับใครที่ว่ามีชุดคลุมชุดอะไรก็เอามาใส่เลยครับถือว่าปลอดภัยดีเยี่ยมนะครับผม หลังฉีดพ่นยาเสร็จเราก็ไปอาบน้ำสระหัวให้เรียบร้อยนะครับนะครับผม เพื่อป้องกันสารเคมีเข้าร่างกายเรานะครับผมเราเริ่มผสมยากันเลยครับผม ก็เปิดฝายาก่อนครับ แล้วก็ใช้สลิงนะครับผม ดูดขึ้นมาครับประมาณหนึ่งซีซีนะครับผม นี่ครับผมหนึ่งซีซีก็จะประมาณนี้นะครับประมาณนี้ อ่าผมกลัวไม่ตายครับเดี๋ยวผมแถมอีกสักนิดนึงครับผม เอาแบบข้นๆเลยครับข้นๆเลย เดี๋ยวดูตัวยานะครับผม ตัวยาจะเป็นจะเป็นสีเหลืองนะครับผม ยังไม่ได้บีบนะครับจะเป็นสีเหลืองแต่ผมบีบลงไปปุ๊บมันจะเป็นขุ่นเลยนะครับคอยดูนะครับนี่ครับผม ตัวยาข้นมากครับผม บีบลงไปแล้วขุ่นเลยครับ จากนั้นก็ปิดฝาครับผม ปิดฝาครับ ก็เขย่าให้เข้ากันครับผม แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับผมยาฉีดฆ่าเห็บหมัดนะครับผม ตามกำแพงบ้านนะครับ ผสมเสร็จแล้ว จากนั้นเราก็ปิดฝาครับผมฝาที่เราเจาะรูไว้นะครับ เพียงเท่านี้เราก็ไปฉีดกันเลยครับผม อ่าผมผสมยาเสร็จแล้วนะครับผมผสมไว้สองขวดนะครับ อ่าเดี๋ยวเราเริ่มลงมือไป ฉีดพ่นกำจัดกันเลยนะครับผมดีทำนะครับแล้วก็อย่างนี้ครับผม บีบอย่างนี้เลยครับผมบีบอย่างนี้เลย นะครับ ง่ายๆครับผมทำอย่างนี้ไปเลยนะครับทำอย่างนี้เลย เอาให้ทั่วๆครับผมเอาให้ทั่วๆทั่วๆพื้นนะครับ เอาให้ทั่วทุกตารางนิ้วเลยนะครับ
Okay.
เวลาฉีดเนี่ยก็ระวังนะครับอย่าให้มันกระเด็นโดนขานะครับ พวกละอองเนี่ยนะครับผม แล้วก็ระวังอย่าให้มันเข้าตาด้วยนะครับถ้าบีบแรงเนี่ยมันอาจจะเข้าตาได้นะครับผม แล้วก็ต้องป้องกันนะครับหาแว่นหาอะไรมาใส่เรียบร้อยนะครับผม นะครับ บีบเป็นฝอยๆอย่างเงี้ยนะครับผมฉีดไปครับผม เอาให้ทั่วๆนะครับเอาให้ทั่วๆตัวนี้เห็นผลดีครับผมกำจัดหมัดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ กำจัดเห็บหมัดได้แน่นอนครับตัวนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ฉีดปุ๊บอีกชั่วโมงหนึ่งท่านมาดูผลงานครับตายเรียบ อันนี้ผมฉีดครั้งที่สองแล้วนะครับครั้งแรกนี้ก็ตายแล้วแหละ ครั้งสองนี้ก็ซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับผมเพื่อความ มั่นใจนะครับว่ามันตายแน่นอนนะครับผม ฉีดอย่างนี้เลยครับผม อ่ะเดี๋ยวไปดูภาพมุมกว้างนะครับเวลาผมฉีดนะครับ อ่ะก็จบลงไปแล้วนะครับกับการฉีดฆ่าหมัดนะครับในวันนี้นะครับผมกับตัวยาตัวนี้นะครับผมถ้าท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็กดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อไปนะครับผมก็เป็นทิปเล็กๆน้อยๆนะครับเอามาแบ่งปันกันนะครับผมพอดีที่บ้านผมเนี่ยหมัดมันขึ้นบ้านนะครับ หมัดขึ้นก็สร้างความรำคาญนะครับนะครับผม ก็เลยต้องหาตัวยามากำจัดนะครับผม ก็สรุปครับใช้ดีครับตัวนี้ฉีดพ่นไปแล้วเนี่ยตายจริงครับผมเห็นผลเลยนะครับก็ใช้เสร็จแล้วก็ต้องแบบ ระวังด้วยนะครับก็ไปอาบน้ำอะไรให้เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ไอ้พื้นที่ที่เราฉีดไปเนี่ยนะครับฉีดไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าหมัดมันตายแล้วเนี่ยสองสามวันเนี่ยเราก็ล้างพื้นนะครับ เอาน้ำประปานะครับต่อสายยางฉีดล้างให้สะอาดเลยนะครับล้างพื้นล้างอะไรนะครับผมเพราะมันเป็นสารเคมีนะครับผม มันอันตรายนะครับผมอันตราย ก็เวลาใช้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับผมศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนใช้นะครับแต่ของผมเนี่ยใช้มาหลายตัวแล้ว ไม่ตายปูนขาวก็ใช้แล้วนะครับยาที่โรยตัวหมัดฆ่าหมัดกับหมาเนี่ยเอามาใช้ก็ไม่หายนะครับ ใช้ตัวนี้เลยตายแน่นอนนะครับเพราะว่า ไม่อยากเสียเงินเยอะแล้วเอาตัวนี้ตัวเดียวจบนะครับผม แต่ก็ต้องระวังหน่อยนะครับเวลาใช้เนี่ย มีลูกมีหลานก็คอยดูด้วยนะครับ มีหมามีไก่ขังเลยครับผมเดี๋ยวมันก็มีประโยชน์แล้วมันก็มีโทษด้วยนะครับเวลาใช้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับอันนี้มันแฮง channel ก็ขอฝาก เน้นย้ำด้วยนะครับเรื่องความปลอดภัยก็ต้อง safety ให้ดีด้วยนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ เวลาใช้นี่ต้องมีขอบเขตในการใช้ด้วยนะครับผม ถ้ามีหมามีไก่นะครับขังก่อนเลยนะครับผม ตัวนี้มันออกฤทธิ์แรงนะครับเป็นสารเคมีนะครับตัวนี้ ถ้ามีคนแก่มีเด็กก็ ต้องคอยดูดีๆนะครับผม อันตรายครับตัวนี้เพราะว่าผมเอาไปฉีดหมัดปุ๊บหมัดตายเลย นะครับแล้วกลิ่นมันแรงด้วยนะครับผมค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับตัวนี้